คุณแม่ส่งผลมาบอกว่าติดแล้วก็ก็ตกใจเหมือนกัน แล้วก็กรี๊ดลั่นแบบมีที่เรียนแล้ว รอดแล้ว เรียนคอร์ส SAT แล้วก็คอร์ส IELTS ที่ The Planner ค่ะ อาจารย์เขาก็จะมีวิธีการแบบที่ง่ายกว่าสั้นกว่าจะช่วยให้เราสามารถทำข้อสอบได้เร็วขึ้น แล้วก็เข้าใจโจทย์ได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ เรียนคอร์ส SAT แล้วก็คอร์ส IELTS ที่ The Planner ค่ะ ติด สอง ที่ค่ะ คือ SIIE KMITL และ SIIT TU ค่ะ จริงๆ base หลักๆ มาจากที่บ้านนะคะทำรับเหมาก่อสร้างแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรด้านนี้ แล้วก็เคยไปแบบ explore เกี่ยวกับคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมาแล้ว แล้วก็ผลปรากฏว่าเรารู้สึกมีความสนใจในด้านคณะนี้มากที่สุดค่ะ คือไม่ตอนนั้นคืออยู่โรงเรียนค่ะ แล้วปรากฏว่าคุณคุณแม่ส่งผลมาบอกว่าติดแล้วก็ก็ตกใจเหมือนกัน แล้วก็กรี๊ดลั่นแบบมีที่เรียนแล้ว รอดแล้ว ก็ดีใจดีใจมากเพราะว่าเขาก็เห็นหนูเตรียมตัวมาตั้งนาน แล้วก็มันมีบางจังหวะที่หนูแบบเออเครียดรู้สึก down ไปบ้างแต่เขาก็แบบคอยช่วยฮิวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตอนเรียนนะคะจะได้เรียนรู้วิธีการทำข้อสอบเทคนิคการจัดการเวลาแล้วก็การทำโจทย์ของตัวเองให้ดีขึ้นจนแบบคะแนนสอบออกมามันอยู่ในเกณฑ์ที่เราหวังสามารถยื่นเข้าคณะที่เราต้องการได้ค่ะ ในเรื่องของการทำข้อสอบจะเน้นเยอะมาก ก็คือเขาจะสอนแบบ trick ลัดต่างๆค่ะ เพราะว่าด้วยข้อสอบ SAT เนี่ยเป็นข้อสอบ speed test บางทีอย่างใน part ของ math อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีตรงเนี่ย มันอาจจะกินเวลาในการทำข้อสอบเราไปเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นอาจารย์เขาก็จะมีวิธีการแบบที่ง่ายกว่าสั้นกว่าอย่างเช่นการ plug in choice อย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้เราสามารถทำข้อสอบได้เร็วขึ้น แล้วก็เข้าใจโจทย์ได้ง่ายมากขึ้นค่ะ อยากขอบคุณผู้ปกครองที่คอยเป็นกำลังใจ แล้วก็คอย support ในทุกๆอย่างของไอนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณตัวเองที่พยายามอดหลับอดนอนเป็นอาทิตย์เพื่อที่จะทำข้อสอบ past paper เยอะๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจสอนมากๆ แล้วก็ให้ความรู้ได้แบบไม่กักเลย แล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดเวลาค่ะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆทำเต็มที่ทำให้สุดความสามารถของเราเลยผลจะออกมาเป็นยังไง ก็ไม่ต้องเครียดมาก คือถ้าเกิดเราเตรียมตัวมาดีแบบเราตั้งใจมาตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วความพยายามที่เราทำมายังไงมันก็แสดงผลสำเร็จออกมาให้เราอยู่แล้วค่ะ
กด subscribe The Planner Education ไว้เลย ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัยและความรู้ดีๆ แน่นอน